ในยุคที่พลังงานสะอาดกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลก เคยสงสัยกันไหมครับว่า บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ที่โตมาจากเชื้อเพลิงแบบดั้งเดิม เขาจะปรับตัวกันยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Vistra หนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในอเมริกา เพื่อหาคำตอบจากรายงานล่าสุดของพวกเขากันครับ ที่เห็นอยู่นี่คือศูนย์ควบคุมการจ่ายพลังงานของ Vistra ครับ เหมือนเป็นหัวใจที่คอยส่งไฟฟ้าไปหล่อเลี้ยงบ้านเรือนนับล้านหลังเลยทีเดียว แต่เบื้องหลังภาพที่ดูล้ำสมัยนี้เนี่ยมันมีคำถามใหญ่ซ่อนอยู่ครับ คือบริษัทที่ใหญ่ขนาดนี้ และยังต้องพึ่งพาพลังงานแบบเก่าอยู่ จะเอาตัวรอดในโลกพลังงานสะอาดได้ยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจขนาดของ Vistra กันก่อนนะครับ คือพวกเขาไม่ได้เป็นแค่บริษัทผลิตไฟฟ้าธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเหมือนเครื่องจักรพลังงานขนาดมหึมา ที่ทำทุกอย่างครบวงจร ตั้งแต่ผลิตไฟไปจนถึงส่งตรงถึงปลั๊กไฟที่บ้านเราเลย ซึ่งจุดนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญในกลยุทธ์ที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง คำพูดของ CEO จิมเบิร์กนี่สรุปภารกิจของบริษัทไว้ได้ดีมากเลยครับ มี 3 คำสำคัญคือ เชื่อถือได้ เข้าถึงได้ และยั่งยืน ซึ่งทั้ง 3 คำนี้แหละครับ คือเสาหลักของกลยุทธ์ทั้งหมดที่ Vistra กำลังทำอยู่ แล้วอะไรคือเคล็ดลับของ Vistra คำตอบมันอยู่ในโมเดลที่เรียกว่าครบวงจรนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ พวกเขามีโรงไฟฟ้าเป็นของตัวเองเพื่อผลิตไฟ แล้วก็มีบริษัทลูกที่ทำหน้าที่ขายไฟนั้นตรงไปให้ลูกค้าเกือบ 5 ล้านราย การที่คุมเกมได้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำแบบนี้แหละครับ คือความได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของพวกเขาเลย เมื่อกี้เราพูดถึงเครื่องจักรที่ครบวงจรไปแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูชิ้นส่วนแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือส่วนของการผลิตพลังงาน ว่า Vistra เนี่ยเขาสร้างไฟฟ้ามหาศาลมาจากอะไรกันแน่ ดูจากชาร์ตนี้นะครับ จะเห็นภาพรวมชัดเจนเลยว่าก๊าซธรรมชาติยังคงเป็นเชื้อเพลิงหลัก แต่ส่วนที่น่าสนใจมากๆ คือ พลังงานนิวเคลียร์กับถ่านหิน ซึ่งพอรวมกันแล้วเนี่ยก็มีสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของพอร์ตทั้งหมดเลยทีเดียว และตัวเลข 26%นี่แหละครับ ที่สำคัญมาก เพราะมันหมายความว่าตอนนี้ พลังงานมากกว่า 1 ใน 4 ที่ Vistra ผลิตออกมา มาจากแหล่งพลังงานที่ไม่ปล่อยคาร์บอนเลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากการที่บริษัทเพิ่งไปซื้อกิจการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของ Energy Harbor เข้ามานั่นเองครับ นี่คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงครับ Vistra เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า ปลดระวางและฟื้นฟู คือพวกเขากำลังทยอยปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินเก่าๆ อย่างที่เราเห็นในข้อมูลนี่ก็คือปิดไปแล้ว 20 แห่ง คิดเป็นกำลังการผลิตที่หายไปกว่า 15,000 เมกะวัตต์ ซึ่งถือเป็นการลดการปล่อยคาร์บอนครั้งใหญ่เลยล่ะครับ ภาพนี้ก็คือตัวแทนของอดีตเลยนะครับ โรงไฟฟ้าแบบนี้เคยเป็นหัวใจสำคัญของระบบพลังงานมาก่อน แต่สำหรับ Vistra ตอนนี้มันคือสินทรัพย์ที่ต้องถูกปลดระวาง แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือ แล้วเขาจะทำยังไงกับที่ดินและโครงสร้างพื้นฐานเดิมล่ะ และนี่คือคำตอบครับ Vistra ไม่ได้ทิ้งพื้นที่โรงไฟฟ้าเก่าให้ร้างนะครับ แต่กำลังเปลี่ยนมันให้กลายเป็นฟาร์มโซลาร์และศูนย์กักเก็บพลังงาน ซึ่งการใช้ประโยชน์จากที่ดิน และโครงข่ายไฟฟ้าที่มีอยู่เดิมได้อย่างชาญฉลาดมากๆเลย เอาละครับ จากเรื่องการผลิตไฟฟ้าสเกลใหญ่ ๆ เรามาดูอีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ Vistra ขายพลังงานและสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเกือบ 5 ล้านรายของพวกเขาได้ยังไง ในฝั่งของผู้บริโภคเนี่ย Vistra ไม่ได้แค่ส่งบิลค่าไฟมาแล้วจบนะครับ แต่พวกเขาสร้างบริการที่น่าสนใจขึ้นมาเยอะเลย อย่างเช่น ให้ชาร์จรถ EV ฟรีในช่วงที่คนใช้ไฟน้อย หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนบ้านที่ติดโซลาร์รูฟท็อปให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้ระบบไฟทั้งเมืองมั่นคงขึ้นได้ นี่คือการขายไฟที่ฉลาดกว่าเดิมมากครับ การไปจับมือกับแบรนด์ใหญ่อย่าง Ford ก็เป็นอีกตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ Vistra ไม่ได้มองแค่การขายไฟฟ้าให้บ้านแต่ละหลัง แต่มองไปถึงภาพใหญ่ของระบบนิเวศพลังงานในอนาคต ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากๆ ทั้งการผลิตที่กำลังเปลี่ยนไป และการขายที่สร้างสรรค์ขึ้น ทั้งหมดนี้คือเรื่องของปัจจุบันครับ แต่ Vistra กำลังมองไปไกลกว่านั้นอีก พวกเขากำลังเดิมพันกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตอะไรบ้าง เราไปดูกันครับ แผนงานนี้แสดงให้เห็นชัดเลยครับว่า Vistra กำลังมองไปไกลกว่าแค่โซล่ากับลมที่เราคุ้นเคยกัน พวกเขากำลังศึกษาเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็ก หรือ SMRS ระบบกักเก็บพลังงานรูปแบบใหม่ๆ ไปจนถึงการดักจับคาร์บอน ซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในอนาคตเลยก็ได้ ทั้งหมดที่เราดูกันมานะครับ ตั้งแต่โรงไฟฟ้าไปจนถึงนวัตกรรมล้ำยุค สามารถสรุปออกมาเป็นภาพรวมกลยุทธ์ หรือ Playbook ของ Vistra ได้เลย ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยก็คือ กลยุทธ์หลักของ Vistra คือการเดิมพันครั้งใหญ่กับการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงาน โดยใช้ความได้เปรียบจากโมเดลธุรกิจแบบครบวงจรของตัวเองนี่แหละครับ เป็นเครื่องมือสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเราสามารถมอง Vistra เป็นเหมือนเครื่องจักร3ส่วนที่ทำงานประสานกันได้เลยครับ คือส่วนผลิต พลังงานที่สะอาดขึ้น ส่วนขาย ผ่านช่องทางที่สร้างสรรค์ และส่วนสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่ออนาคต ทั้งหมดนี้คือกลไกที่พวกเขาใช้ เพื่อที่จะเอาชนะในสมรภูมิพลังงานยุคใหม่ครับ Vistra ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะคะว่ายักษ์ใหญ่ก็ปรับตัวได้ แต่ในโลกธุรกิจและการลงทุน ยังมีเรื่องราวแบบนี้อีกเยอะเลยครับคำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ อยากให้เราเจาะลึกกลยุทธ์ของบริษัทไหน หรือหุ้นตัวไหนเป็นรายต่อไป ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ